สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินเหมาะสร้างโรงงานนะครับของเราติดถนนสองด้านนะครับด้านนี้นะครับของเราก็ติดถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสามศูนย์ศูนย์สามนะครับถนนค่อนข้างกว้างเลยนะครับถนนดีนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับของเราก็ติดถนนนะครับถนนเส้นนี้ก็ถนนกว้างเหมือนกันนะครับแล้วมีคลองอยู่อีกด้านนู้นด้วยนะครับของเราได้ถนนสองด้านเลยนะครับนะครับไฟสามเฟสนะครับการคมนาคมสะดวกสบายเลยนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่สามสิบสามไร่สองงานกับอีกเก้าสิบหกตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับนะครับเหมาะทำโครงการต่างๆนะครับหรือว่าจะทำโครงการบ้านจัดสรรจัดสรรที่ดินขายนะครับทำโรงงานทำโกดังให้เช่านะครับของเราเหมาะหลายอย่างเลยนะครับนะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปตรงที่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเมื่อกี้นะครับนะครับทางนี้เราจะไปตรงตลาดนัดนะครับตลาดนัดวัดขุนศรีนะครับมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะไปตลาดนัดวัดลาดนิยมนะครับไปประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับนะครับทางนั้นก็จะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับและมีเซเว่นมีซีเจนะครับนะครับไปซื้อของซื้อ กับข้าวนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเราวิ่งตรงไปนี่ครับประมาณสองกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดกิโลนะครับของเราเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับนะครับมา ด้านหน้านะครับเนี่ยเข้าออกได้หลายทางเลยนะครับหรือว่าเราจะไป ลาดบัวหลวงนะครับเนี่ยครับทางนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะครับเนี่ยทางนั้น ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับแปลงด้านหน้านะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราจะรกหน่อยนะครับช่วงด้านหน้านะครับมีพวกต้นไม้ต้นกระถินนะครับ ขึ้นด้านหน้านะครับแต่พอถัดจากตรงต้นไม้ไปหน่อยนะครับด้านนั้นจะเป็นพื้นพื้นนานะครับ ครับแนวขอบเขตของเรานะครับจะติดกับ โรงงานเลยนะครับ แนวเขตเราติดกันนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับนี่ครับ เอฟ ซี มองไปเห็นกำแพงโรงงานนี่นะครับนี่นะครับของเราติด กับโรงงานนี่เลยนะครับแล้วก็จากนี่นะครับผมหมุนตัวไปนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับของเราก็ไล่ไปตามแนวกำแพงเลยนะครับจนไปถึงถนนอีกด้านหนึ่งนะครับครับความลึกนะครับจะอยู่ที่ประมาณพันกับอีกสี่สิบเมตรนะครับ นะครับของเราจะลกช่วงด้านหน้าหน่อยนะครับพอหลุดจากตรงนี้ไปนะครับ นะครับก็จะเป็นพื้นนาละนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับที่ผมเดินอยู่นะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ นะครับแล้วเส้นนี้นะครับ รถเยอะนะครับ จะมีรถบรรทุกรถสิบล้อรถขาจรเยอะนะครับแล้วก็คนที่เขาไปทำงานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับจะมีโรงงานนะครับเนี่ยโรงงานนี้ก็เพิ่งจะสร้างใหม่ๆเลยนะครับนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินสร้างโรงงานสร้างโกดังนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านเจ็ดนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นะครับฝั่งตรงข้ามเราก็เพิ่งจะซื้อไปนะครับแล้วก็ กำกำลังปรับพื้นที่นะครับเนี่ยถมใหม่ๆนะครับจะสร้างโรงงานแล้วนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ครับตอนนี้ผมลงมาอยู่ตรงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้าน ถนนนะครับเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ ด้านโน้นนะครับนะครับมันจะรกแค่ช่วงนี้เองนะครับนิดเดียวนะครับ นะครับถ้า เคลียร์พื้นที่ออกนะครับเนี่ยครับของเราก็จะโล่งเลยตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยครับที่ดินของเรานะครับท่านที่จะสร้างโรงงานสร้างโกดังนะครับครับถ้าเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านโน้นนะครับด้านโน้นจะ อ่าเป็นชุมชนค่อนข้างใหญ่เลยนะครับมี ซี เจ มีเซเว่นมีตลาดนัดเย็นนะครับด้านโน้นจะเป็นห้องเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นด้านโน้นนะครับนะครับแต่ถ้าเป็นด้านถนนที่ผมยืนอยู่ด้านนี้ด้านนี้จะเป็นโรงงานนะครับนี่นะครับเนี่ย นะครับท่านที่จะสร้างโรงงานนะครับทำธุรกิจต่างๆนะครับเนี่ยครับถือว่าเหมาะเลยนะครับเห็นไหมนะครับด้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็น ด้านโรงงานซะส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นแปลงนี้เลยนะครับติดกับโรงงานนี่นะครับ ครับท่านใดที่มองหาที่ดินนะครับสร้างโรงงานสร้างโกดังนะครับทำธุรกิจต่างๆนะครับฝากด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูถนนอีกด้านหนึ่งนะครับของแปลงที่ดินของเรานะครับฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งโน้นนะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับของแปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ยครับเราติดถนนสองด้านเลยนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นชุมชนนะครับจะมีตลาดนัดนะครับตอนเย็นๆนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันเลยนะครับครับแล้วก็จะมีเซเว่นนะครับนะครับไปซื้อของที่เซเว่นไปตลาดนัดนะครับสะดวกสบายเลยนะครับถ้าเป็นด้านนี้นะครับเหมาะทำธุรกิจด้าน ค้าขายทำห้องเช่านะครับหรือว่าปลูกบ้านจัดสรรนะครับเหมาะเลยนะครับนะครับแต่ถ้าเป็นถนน อีกด้านหนึ่งนะครับตรงจุดแรกนะครับที่ผมให้ดูนะครับด้านนู้นจะเหมาะกับทำโรงงานสร้างโรงงานนะครับ ครับแนวขอบเขตของเรานะครับจะติดกับแนวรั้วเพื่อนบ้านเลยนะครับเนี่ยนะครับตรง ประมาณเสาไฟฟ้านี่นะครับครับแล้วก็จากนี่นะครับของเราไล่ไปตามนั่นเลยนะครับ ครับของเรานะครับด้านหน้านะครับ ของเราจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งด้านถนนนี้นะครับแล้วก็ถนน ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือจะได้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับของเราก็จะไล่ไปตามแนว รั้วของเพื่อนบ้านนะครับไล่ตรงไปจนไปถึงถนนอีกด้านหนึ่งเลยนะครับนะครับครับความลึกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ พันกับอีกสี่สิบเมตรนะครับประมาณนะครับนะ ครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับจะทำ ที่จัดสรรนะครับปลูกบ้านจัดสรรนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านเจ็ดนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนะครับมีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับ ครับแล้วก็แถวนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็น ห้องเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าจะมีคนเช่าเยอะนะครับเพราะว่านี่นะครับจะมีโรงงานนะครับมีโรงงานอยู่รอบๆที่ดินของเรานะครับนะครับเยอะเลยนะครับ คนเขาก็เลย หาห้องเช่า ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยครับถ้าเราทำห้องเช่านะครับเหมาะเลยนะครับนะครับห้องเช่านี่เขาเรียกว่าเป็นเสือนอนกินเลยนะครับที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับนะครับสะดวกหลายอย่างเลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเนี่ยครับเขากันเอาไว้เยอะมากนะครับนี่คือขอบถนนนะครับอ่ะ นี่นะขอบถนนที่ผมยืนอยู่นะครับนี่นะ แล้วก็ผมหมุนตัวเข้าไปนู่นนะครับ นะครับ เอฟ ซี เห็นตรงนู้นนะครับเนี่ยครับเนี่ยเสาเขตเรานะครับตรงต้นไม้นะครับเนี่ยครับ เขากันเอาไว้เผื่อ มีการขยายถนนอีกวันข้างหน้านะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับอีกหน่อยนะครับเขาคงปรับพื้นที่เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับเพื่อที่จะรองรับโรงงานนะครับเพราะว่า ด้าน จุดแรกนะครับที่ผมให้ เอฟ ซี ดูรีวิวตรงจุดแรกเลยนะครับด้านนู้นจะเป็นแหล่งโรงงานเลยนะครับนะครับเขาก็เลย กันเอาไว้เพื่อที่จะขยายถนนนะครับวันข้างหน้านู้นครับเห็นไหมนะครับกันเอาไว้เยอะมากนะครับ นะครับด้านนี้นะครับของเราก็ตรงไปถึงถนนอีกด้านหนึ่งเลยนะครับนี่ครับแปลงที่ของเรานะครับ นี่ครับผมให้ เอฟ ซี ดูสภาพแวดล้อมนะครับ นะครับถ้าทำ ธุรกิจนะครับทำห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์นะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าจาก ถนนที่ผมยืนอยู่นะครับอันนี้คือถนนทางหลวงชนบทนะครับ เส้นห้าศูนย์สามหกนะครับนี่ครับจากตรงนี้นะครับเราวิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับตรงออกไปนี่เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ ไปได้หลายทางนะครับจะไปนนท์ไปปทุมได้หมดนะครับหรือว่าเราเราจะไปลาดบัวหลวงนะครับทางนี้นะครับเนี่ยครับก็ไปได้เหมือนกันนะครับเข้าออกได้หลายทางเนี่ยครับตั้งแต่ผมยืนอยู่นี่นะครับสังเกตดูไหมรถจะวิ่งตลอดเวลานะครับเนี่ยจะมี คนที่เขาไปทำงานนะครับไปตลาดไปซื้อของนะครับก็จะวิ่งสัญจรอยู่เยอะนะครับเนี่ยถือว่ารถ ค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับ ครับอาจจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่นะครับแปลงที่ดินของเรานะครับ นะครับเจ้าของก็อยู่ที่นี่นะครับเจ้าของปลูกบ้านอยู่ด้านนี้นะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าไปทางถนนนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นทางทิศตะวัน ตกนะครับ ของเรามีรถเมล์วิ่งด้วยนะครับนะครับจากตรงบ้านเรานะครับตรงพื้นที่ดินเรานะครับเดินไปตรงประมาณ ตรงมินิมาร์ทนะครับประมาณห้าสิบเมตรเองนะครับจะมีรถเมล์นะครับเนี่ยเวลาเราจะไปตลาดไปบางบัวทองนะครับเนี่ยครับสำหรับคนที่ไม่ชอบขับรถนะครับถือว่าสะดวกสบายนะนะครับแต่ถ้าเราทำห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับเนี่ยคนที่เขาเช่าห้องห้องเช่าเราพักที่พักเรานะครับเขาก็มีรถไปทำงานนะครับมีรถเมล์มีรถสองแถววิ่งด้วยนะครับ นะครับพอเราเข้ามานะครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของเราละนะครับ นะครับ บรรยากาศถือว่าร่มรื่นเลยนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับจะทำธุรกิจนะนะครับเหมาะเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ นี่ครับ เรื่องความเปรี้ยวนี่สุดยอดเลยนะครับแต่บอกเลยนะครับผลไปเขาเรียกว่าประโยชน์เขาเยอะนะครับ นะครับเจ้าของจัดสวนเอาไว้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าร่มรื่นนะครับเนี่ยมีต้นไม้มีอะไรนะครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่นะครับ นะครับเจ้าของอยู่นี่นะครับครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยากดูพื้นที่จริงอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับครับแต่ส่วนสิ่งปลูกสร้างที่เราเห็นนี่นะครับอันนี้เจ้าของไม่ได้ให้นะครับเพราะว่า เจ้าของบอกมันไม่มีอะไรใหม่แล้วนะครับเนี่ยก็คือถ้าซื้อขายกันนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขารื้อออกให้เราหมดเลยนะครับเราก็จะได้ที่ดินเปล่าๆโล่งๆเลยนะครับเนี่ยเจ้าของบอกมันไม่มีอะไรละนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขารื้อออกให้เรานะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สามสิบสามไร่สองงานกับอีกเก้าสิบหกตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับนะครับเหมาะทำห้องเช่าทำโครงการต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับ ของเราติดถนนสองด้านเลยนะครับ นี่ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตอนปีห้าสี่นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับปีห้าสี่นะครับปีห้าสี่นะครับผมมาเช่าห้องอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะว่าแถวบ้านผมน้ำท่วมนะครับแต่ถ้าตรงนี้บอกบอกเลยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับถ้าเรา ทำห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์นะครับเนี่ยมีผู้เช่าเยอะนะครับในนี้ครับ เพราะว่าเนี่ยจะจะเป็นศูนย์รวมของ คนทำงานนะครับเนี่ยเวลาไปทำงานเวลาไปรับลูกส่งที่โรงเรียนนะครับก็ต้องวิ่งผ่านมาที่นี่นะครับ นู่นนะครับถนนอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ที่ผมให้ เอฟ ซี ดูตรงจุดแรกนะครับนะครับของเราติดถนนทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับถ้าเป็นด้านโน้นนะครับจะเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสามศูนย์ศูนย์สามนะครับ ถ้าเป็นด้านโน้นนะครับโรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับของถนนนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็น พื้นที่เหมาะ ทำห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์ทำธุรกิจเหมาะค้าขายนะครับเนี่ยครับ ครับส่วนนี้นะครับจะมีบ่ออยู่ประมาณ สามไร่กว่านะครับ นะครับ ดินก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ดินก็ไปอยู่กับ ตรงโคกนะครับที่เจ้าของเขาขุดเอาไปทำโคกปลูกบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ตามชายขอบมั่งนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ฝากที่ดิน สามสิบสาม ไร่สองงานกับอีก เก้าสิบหก ตารางวาด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านเจ็ดนะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ วันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ